สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ทีมประหยัดลงอบิสได้ของ Xiao ใน patch สองจุดหก นะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของ Xiao ด้วยนะครับ ก็ Happy Birthday ยักษ์สาตัวน้อยของเรา แล้วก็ก่อนที่จะคุยรายละเอียดของทีมนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมที่เปิดมานานเครดิตดี ประหยัดปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็มีเติมผ่านทั้งระบบ ไอ ดี Password กับ UID ซึ่งราคา UID ก็จะแพงกว่านิดนึง แต่ว่าก็สะดวกกว่านะครับ นอกจาก Genshin ก็ยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ ใครอยากจะเติมเกมกาชาราคาถูกๆ ก็แนะนำร้านนี้เลย มาดูรายละเอียดของทีมนะครับ Xiao เป็นตัว damage หลัก ฟื้นพลังงานก็ให้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ จะได้วนไม้ตายได้ง่าย แล้วก็อาวุธใช้เป็น Metal Part คัดหนึ่ง อาร์ติแฟค ผมใช้เป็น สองลมสองกา ก็ออฟลองมันสวย แล้วก็ยังไม่ได้ฟาร์มเซตใหม่นะฮะ Xingqiu ก็เป็นตัว damage เสริมช่วยกันกระเด็นช่วยลด damage นะฮะ แล้วก็เป็นตัวแปะน้ำด้วย ซึ่งผมจะให้เขามีฟื้นพลังงาน สองร้อย up อาวุธจะเป็นฟาโวนะครับ ที่ใช้ฟาโวแทนตัวของแซกเนี่ยก็เพราะว่าฟาโวจะใช้เวลาในสนามน้อยกว่า แล้วก็ช่วยฟื้นพลังงานให้กับตัวละครอื่นในทีมได้ดีกว่าด้วย ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าคุณจะใช้ฟาโวให้มีฟื้นพลังงานเกิน สองร้อย ส่วนถ้าจะใช้เป็นแซกเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้ อาร์ติแฟค ก็ใช้เป็น สี่ Emblem เอาฟื้นพลังงานกับเพิ่ม damage ไม้ตาย Bennett ตัว buff ตัว heal นะครับ ผมเล่นแบบฟื้นพลังงานเกิน สองร้อยห้าสิบ ตลอด เพื่อ make sure ว่าไม้ตายมาได้ทุกรอบ อาวุธเป็นอาวุธที่ให้โจมตีพื้นฐานเยอะๆ จะได้ buff แรงแล้วก็ให้ฟื้นพลังงาน จะได้วนไม้ตายได้บ่อย ถ้าใครไม่มีอาวุธชิ้นนี้จะใช้เป็นพวกดาบแซกหรือฟาโวก็ได้เช่นกัน อาร์ติแฟค ก็เป็นสีโนเบสมา buff พลังโจมตี Sucrose ก็เป็นตัวรวบแล้วก็สร้างอนุธาตุให้กับ Xiao ซึ่งผมให้มีฟื้นพลังงานประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนค่าพลังอื่นก็ไม่ได้ซีเรียสมาก ก็เน้นเป็นพวกชำนาญธาตุไป อาวุธมี สาม ทางเลือก ใช้ Killing Tail เพื่อ buff โจมตีให้ Xiao หรือเป็นตัว Prototype เพื่อช่วย heal ให้คนในทีม กับตัวแซกก็กด skill ธาตุได้เพิ่ม จะได้ช่วยฟื้นพลังงานให้ Xiao ได้ ก็ได้หมดทั้ง สาม choice แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Killing Tail แล้วก็ Artifact ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องสีลมนะครับ แต่ว่าปกติผมใช้แบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้ มาดู rotation กันนะครับ ซึ่งสำหรับทีมนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก เริ่มมาเราให้ Xingqiu กด skill ธาตุกับไม้ตายก่อน เปลี่ยนมาเป็น Bennett กด skill ธาตุกับไม้ตาย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Sucrose นะครับ ก็กดไม้ตายเพื่อรวบ แล้วก็กด skill ธาตุเพื่อสร้างอนุธาตุให้ตัวของ Xiao ด้วย แล้วก็สลับมาเป็น Xiao นะครับ กด skill ธาตุก่อนเลย สอง ครั้ง แล้วก็กดไม้ตาย ที่กด skill ธาตุก่อนเลยก็คือจะได้สร้างอนุธาตุให้กับตัว Sucrose แล้วก็ตัวอนุธาตุที่ Xiao สร้างจากการกด skill เนี่ยก็จะลอยเข้าตัวหลังกดไม้ตาย ก็คือเป็นการฟื้นพลังงานไม้ตายสำหรับรอบหน้านะครับ ก็จะวนไม้ตายได้ง่ายขึ้น คราวนี้ระหว่างที่ Xiao กระโดดทุ่มเนี่ยก็ให้โจมตีธรรมดาแทรกไปด้วยเรื่อยๆนะครับ จะได้เป็นการปล่อยดาบน้ำเป็น damage เสริม พอดาบน้ำ Xingqiu ไม่ตายหมดได้สักพักนะครับ ก็เปลี่ยนกลับมาเป็น Xingqiu แล้วก็เริ่ม combo ใหม่ ไอเดียก็ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือหลังจากเล่นตัว Sucrose แล้วพยายามให้สลับไปที่ตัวของ Xiao เพื่อที่จะได้มอบ buff หนังสือพลังโจมตีให้กับตัวของ Xiao นะครับ ตอนนี้มาดู showcase กันนะครับ ก็เป็นของครึ่งบนนะ พอห้องแรกเราจะเจอพวกตัวโยนระเบิดนะครับ ก็ให้ Sucrose รวบ พยายามอย่าให้ Sucrose โดนล้อมระหว่างที่จะกดไม้ตาย เพราะว่ามันจะโยนหาตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ มันอาจจะพลาดได้ แต่ว่าตรงนี้เรามี Sucrose มารวบก็สบาย พอเข้า wave สอง ผมก็จะพยายามเก็บพวกตัวโยนระเบิดก่อน เพราะว่ามันเกิดหลายรอบนะครับ ตัวซามูไรค่อยตีที่หลังก็ได้ ยังไงมันก็ตามเราเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็ใช้ไม้ตาย Sucrose เนี่ยแหละรวบนะครับ ส่วนโล่ไฟของศัตรูก็ใช้ดาบน้ำ Xingqiu กับการกระจายจาก ulti Xiao ล้างได้ไม่ยาก เราจะเห็นว่าตัวระเบิดมันเกิดเรื่อยๆนะครับ ก็วิ่งไล่เก็บตัวพวกนี้ก่อน พอไม้ตาย Xingqiu หมด ผมไม่ต้องรอให้ไม้ตาย Xiao หมดนะ ก็เปลี่ยนไปเล่น Xingqiu เริ่ม combo ได้เลย Sucrose ร่วมเหมือนเดิม พอ Xiao ไม่ตายไปนะ พอเก็บตัวระเบิดหมดก็จะเห็นว่าตัวซามูไรเลือดมันก็เหลือน้อยๆอะ เพราะว่ามันตามเรา มันก็โดน damage เรื่อยๆ ก็พยายามเก็บสองตัวพร้อมกัน จะได้ประหยัดเวลา มาห้องที่สอง ห้องนี้ค่อนข้างง่ายมาก ถ้าคุณมีตัวรวบ เพราะว่าตัวดอกไม้เอาจริงๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาเราตลอดอยู่แล้วนะครับ มันชอบมุดเข้ามาหา ก็เล่นเหมือนเดิมเลย Sucrose มารวบ แล้วก็ให้ Xiao กระโดดทิ่มนะ ค่อนข้างง่ายถ้าเกิดเจอตัวดอกไม้มันชาร์จนะครับ ก็พยายามโจมตีให้มันหยุดชาร์จนะฮะ ใช้ ulti การกระโดดทิ่มของ Xiao ก็ได้นะครับ พอมันหยุดชาร์จแล้วมันจะโดนลม Sucrose รวบได้ ก็ไม่ยากค่อนข้างง่ายมากห้องนี้ ส่วนห้องที่สามนะครับ เริ่มมาผมใช้สกิลธาตุเพื่อฟื้นพลังงานก่อน แล้วก็ล่อให้ตัว ลิกเตอร์ มารวมกัน นะครับ ให้อีกตัวหนึ่งมันเดินเข้ามาหา พอมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ใช้พวกไม้ตาย Xingqiu กับ Bennett เพื่อผลักให้ทั้งสองตัวกระเด็นเข้าหากันนะฮะ แล้วเวลาใช้ ulti Xiao นะครับ ตอนกระโดดทุ่มก็คือพยายาม เล็งองศาให้มันกระเด็นไปในทิศทางเดียวกัน ให้มันอยู่ติดๆกันไว้นะครับ พอมันเข้าเฟสสอง อันนี้เราจะทำลายโล่โดยใช้สกิลไม้ตาย Xingqiu เป็นหลัก นะครับ มีไม้ตาย Xingqiu แล้วก็ ulti ของ Xiao ที่ช่วยทำกระจายลดโล่ได้พอประมาณ แล้วก็ถ้าเราเห็นไอตัวอุกกาบาตตกลงมาเมื่อไหร่ ให้รีบทำลายมันนะ มันจะทำลายโล่ได้เยอะมากนะครับ ก็จะเห็นว่า ulti Xingqiu ทำลายโล่ได้เร็วนะ แล้วก็ตรงนี้ Xiao กระโดดทำกระจายโดนสองตัวพร้อมกัน นะครับ ก็ช่วยลดโล่ทั้งสองตัวพร้อมกันเลย ก็ผ่านได้ที่ หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วเลย โอเค แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกของสวมใส่ ยังไงถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
ベニー冒険団出発。
よし。おお。